ตกทาง เล็ก ถ้าไม่สะดวกก็ยังไม่ต้องตอบนะถ้าสะดวกก็ตอบมาหน่อยเป็นไงพอไหวไหม
พาอยู่คู่กลางมาแล้ว
เออจะจะจะมีทางปูนอีกอันหนึ่งจะ อีกอันนี้จะยากเพราะมันมีทางมันมีทางมันพังแล้วมันมีหักขวาตรงหักระวังให้ดีอย่าอย่าให้ตกทางตกทางแล้วมันจะขึ้นปูนลำบาก ขึ้นหินคูคาอีกอันหนึ่ง ถ้าถ้ามันตกทางไปก็เบรกขาไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันไปเอาหาเลยลองรอ อย่าอย่าพยายามดิ้นขึ้นมาเอง เห็นเห็นยอดทับเบิกแบบประหลาดมากเลย ยอดลอยอยู่เฉยๆไม่เห็นข้างล่าง ถ่ายรูปได้ใช่ปะ ได้ตรงนี้มัน มันลอยอยู่เฉยๆข้างล่างไม่เห็นนะเห็นข้างบนเหมือนก้อนเมฆลอยอยู่เฉยๆ กำลังขึ้นทางปูน